มาดูคดีนะคะที่ลูกสาวฆ่าพ่อของตัวเอง วันนี้เนี่ยตำรวจสน.ทุ่งสองห้องก็มีการคุมตัวลูกสาวนะคะที่ฆ่าพ่อแล้วก็ตัดเจ้าโลก ส่งสถาบันกัลยาราชนครินทร์ค่ะ เพื่อให้จิตแพทย์เนี่ยรักษาอาการจนหายนะคะ ก่อนที่จะส่งตัวกลับมาดำเนินคดี หลังจากเค้นสอบปากคำก็ยังให้การวกวนแล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่อง ขณะที่เจ้าตัวบอกว่าเมื่อคืนนอนหลับสบายค่ะ พันตำรวจเอกอำนาจอินทรสวนนะคะ ผู้กำกับการสน.ทุ่งสองห้อง กล่าวถึงกรณีที่นางสาวเอนามสมมุตินะคะ อายุ 29 ปี ใช้อาวุธมีดฟันนายเล็กนามสมมุติค่ะ อายุ 58 ปี ซึ่งเป็นพ่อแท้ๆจนเสียชีวิต แล้วก็ยังตัดอวัยวะเพศไปด้วยเนี่ยนะคะ โดยบอกว่าหลังจากควบคุมตัวผู้ต้องหามาได้ จนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถสอบปากคำได้เลยค่ะ เนื่องจากว่าผู้ต้องหายังให้การวกวน หากถามเรื่องทั่วไปจะตอบได้นะคะ แต่ถ้าถามเรื่องเกี่ยวกับคดีเนี่ยจะตอบแค่ไม่รู้เรื่อง พนักงานสอบสวนเห็นว่าไม่สามารถสอบสวนได้แล้วนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้คดีได้ จึงต้องนำตัวส่งไปที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์จังหวัดนครปฐมให้แพทย์จิตเวชทำการวินิจฉัยรักษา และแจ้งให้พนักงานสอบสวนทราบเป็นระยะค่ะ เมื่อหายเป็นปกติแล้วก็จะนำตัวกลับมาดำเนินคดีภายหลัง เนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยมีเพียงคำให้การของพยานกับประวัติการรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญานะคะ ที่ระบุว่าไม่ได้มีอาการทางจิตที่รุนแรง ส่วนในด้านของคดีเบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาฆ่าบุพการี ซึ่งมีโทษหนักมากขึ้นค่ะ ขณะที่พ่อเลี้ยงของนางสาวเอนะคะ บอกว่าช่วงเช้าเนี่ยเข้าไปเยี่ยมลูกเลี้ยง สอบถามเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็พูดจาไม่รู้เรื่องค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมตัวเองต้องเข้ามาอยู่ในห้องขัง ดูเหมือนว่าจะมีอาการหนักขึ้นนะคะ หนำซ้ำเนี่ยก็ยังกล่าวหาพ่อเลี้ยงด้วยว่าไปข่มขืนหลานสาวนะคะ ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยพ่อเลี้ยงเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุลูกสาวของนางสาวเอที่ถูกพ่อแท้ๆข่มขืนเนี่ยกระทรวงพัฒนาสังคมเขาก็รับไปดูแลตั้งแต่เกิดเหตุแล้วค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะ พันตำรวจเอกอำนาจพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน ได้ควบคุมตัวนางสาวเอผู้ต้องหานำส่งไปรักษาตัวนะคะที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์ระหว่างที่นางสาวเอกำลังเดินไปขึ้นรถก็กล่าวกับผู้สื่อข่าวนะคะ บอกว่าเมื่อคืนนอนหลับสบายดีค่ะ